ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดนะคะ กับคุณครูสุภัสสรชัยหวดเจริญ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทบทวนเรื่องตัวสะกดนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดร่วมกันนะคะ ตัวสะกดหมายถึงอะไร ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะท้ายคำหรือพยางค์ที่ทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราต่างๆนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดแม่ด้วยกัน แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือสะกดตรงตามมาตรา มีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ได้แก่แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกอค่ะ ส่วนประเภทที่สองนั้นคือตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ ได้แก่ แม่กก แม่กด แม่กล และแม่กบค่ะ ค่ะ เมื่อเราทบทวนกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด ในเรื่องมาตรากอกานะคะ ที่เราทำไปครั้งที่แล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้นะคะ ให้เรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยนะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ในหนึ่งข้อจะมีคำตอบที่ถูกเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามคำในมาตรากอกาคำใด เขียนสะกดคำได้ถูกต้อง ข้อหนึ่งตอบกะทินะคะที่ถูกต้อง กระเช้ากระแตกระทะคำว่ากะต้องมีรอเรือด้วยนะคะ ข้อที่สองคำที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองคำว่าวิเคราะห์ ข้อนี้ให้เรียนสังเกตตัวการันนะคะ ดาวเคราะห์หอหีบการันนะคะส่งเคราะห์หอหีบการันและสังเคราะห์ก็หอหีบการันเหมือนกัน ข้อที่สามข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะคำว่าเกษานาสาต้องใช้สอเสือนะคะคำว่าสานะคะ ศีรษะสระอีจะอยู่ตรงสอศาลานะคะอุระคำว่าละต้องเป็นรอเรืออุระนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้าคำในมาตรากอกาคำใดเขียนสะกดคำผิด เขียนสะกดคำผิด ข้อที่สี่ คำไหนผิดคะ คำที่ผิดคือคำว่าชบา ชบาไม่มีสระอะนะคะข้อที่ห้า ข้อที่เขียนสะกดคำผิดก็คือคำว่า ตานี คำว่าตานีตะจะต้องมีรอเรือด้วยนะคะตระนี นะคะ ต่อไปข้อที่หกถึงข้อที่แปดเลือกคำในมาตรากอกาเติมในช่องว่างของประโยคให้ถูกต้อง ข้อที่หก นักกีฬาต้องเคารพจุดๆของการแข่งขัน นักกีฬาต้องเคารพ กติกาของการแข่งขัน ข้อที่เจ็ดคุณแม่ซื้อผลไม้นานาชนิดจนเต็มจุดๆเพื่อนำไปฝากคุณยาย จนเต็ม ตะกร้าเพื่อนำไปฝากคุณยาย นะคะข้อที่แปดพนักงานต้อนรับจุดๆรายการอาหารให้ลูกค้าฟังเพื่อเลือกสั่งมารับประทาน ข้อที่แปดตอบ พนักงานต้อนรับ จารนัย รายการอาหารให้ลูกค้าฟังเพื่อเลือกสั่ง มารับประทานคำว่าจารนัยก็หมายถึงผู้ชี้แจงอย่างละเอียดถี่ถ้วนนั่นเองนะคะข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบบอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยค ข้อที่เก้า ม้าสีหมอกเป็นอาชาคู่ใจของขุนแผนคำว่าอาชาหมายถึง ม้านะคะสิบ เขารู้สึกอ้างว้างเมื่อถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำคำว่าอ้างว้างหมายถึง ว้าเว นะคะ อ่าโอเคเราทำเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะเฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนได้เท่าไหร่นะคะนักเรียนเขียนคะแนนไว้ตรง มุมขวาด้านบน ตรงนี้ นะคะ อ่า ได้เต็มสิบกันบ้างไหมคะ อ่าต่อไป อ่าเดี๋ยวครูขอลบแป๊บนึงนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเปิดไป หน้าที่ สิบสองวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดในเรื่องของมาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตรานะคะในส่วนของหน้าที่สิบสองนะคะกับสิบสามครูไม่มีบนสไลด์ให้ดูนะคะเรียนดูในแบบฝึกหัดของตนเองนะคะ หน้าที่สิบสองนะคะ จะมีเรื่องอีสปให้นักเรียนอ่านนะคะเมื่อเรียนอ่านแล้ว นักเรียนเลือกคำที่อยู่ในเรื่องอีสป มาเขียนใต้ตาราง ในหน้าที่สิบส ม จำนวน ยี่สิบ คำ นะคะ ยี่สิบ คำ ต่อไปข้อที่สองในหน้าที่สิบสามให้นักเรียนช่วยกันนำคำที่บันทึกในข้อที่หนึ่ง ยี่สิบ คำเนี่ยมาจัดกลุ่มตามเสียงตัวสะกด นักเรียนก็เขียนมาเลยมาตราทั้งหมดแปดแม่นะคะเสร็จแล้ว นำคำที่นักเรียนเลือกในยี่สิบคำในข้อที่หนึ่ง มาเติมลงไป ทั้งแปดแม่ตรงกับแม่ไหน ก็นำไปเติมได้เลยนะคะ ต่อไป หน้าที่สิบสี่ นะคะหน้าที่สิบสี่ ข้อที่สาม นะคะ ครูมีบนสไลด์ให้ดูนะคะนักเรียนก็ดูบนสไลด์แล้วก็ในแบบฝึกหัดประกอบไปด้วยนะและฟังครูด้วยนะคะ ข้อที่สามให้นักเรียนสังเกตคำเรียกชื่อภาพ ทางด้านซ้ายมือว่ามีตัวสะกดใด รูปภาพทางด้านซ้ายมือคือตรงนี้มีทั้งหมดสี่รูปด้วยกัน นะคะกุ้งส้มกล้วยและดาว นะคะ ทั้งสี่รูปภาพนี้ นะคะ ทั้งสี่คำนี้ตัวสะกดคือตัวอะไรนะคะจากนั้นให้เรียนเลือก คำที่ครูกำหนด ตรงนี้นะคะไปเติมใต้รูปภาพ ให้ถูกต้อง นะคะจากนั้นหน้าที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งย่อย คำแต่ละกลุ่มมีสิ่งใดเหมือนกัน มีสิ่งใดเหมือนกันอ่ะใบ้ให้สามตัวเลือกแล้วกันนะคะ หนึ่ง มีพยัญชนะต้นเหมือนกันใช่ไหม สอง มีสระเหมือนกันใช่ไหม หรือสาม มีตัวสะกดเหมือนกันใช่ไหม ให้นักเรียนเลือกตอบนะคะต่อไปข้อที่สองย่อย คำที่นักเรียนจัดกลุ่มไว้ในข้อสอง นะคะในข้อสองนักเรียนต้องเปิดกลับไปดูในหน้าที่สิบสาม นะคะ มีคำใดบ้าง ที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ กลุ่มของอะไรล่ะ กลุ่มของกุ้งงองูสะกดกลุ่มของส้มมอม้าสะกดกลุ่มของกล้วยยอยักษ์สะกดและกลุ่มของดาววอแหวนสะกด ไปเลือกคำที่อยู่ในข้อที่สองหน้าที่สิบสามเรียนต้องเปิดกลับไปนะคะแล้วนำมาเติมใต้รูปภาพนี้จากนั้นข้างล่างนะคะคำในแต่ละกลุ่มมีพยัญชนะใดเป็นตัวสะกด และเรียกกลุ่มที่มีตัวสะกดดังกล่าวว่าอะไร นะคะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้นักเรียนต้องเขียนว่า กลุ่มที่มีตัวสะกดตัวเดียว อ่าตัวเดียวแล้วมีอะไรบ้างมีมีแม่อะไรบ้างแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด แม่กลมมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด แม่เกยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด แม่เกอมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะคะอันนี้นักเรียนเขียนเองเลยนะ ต่อไปหน้าที่สิบหกค่ะ หน้าที่สิบหก อ่าเหมือนข้อที่สามเมื่อกี้เลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำเรียกชื่อภาพทางด้านซ้ายมือ ทางด้านซ้ายมืออันนี้ก็เป็นรูปนก มด หนอน กบ นะคะว่ามีเสียงตัวสะกดในมาตราใด แล้วเลือกคำที่ครูกำหนดให้ไปเติมให้ตรงกับรูปภาพ อันนี้ไม่ยากนะคะทำได้นะคะ ต่อไปหน้าที่สิบแปด ข้อย่อยเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะคำแต่ละกลุ่มมีสิ่งใดเหมือนกันอ่าครูใบไปแล้วให้สามคำนักเรียนเติมมาจากนั้นข้อที่สองย่อยเหมือนกันเลยคำที่นักเรียนเลือก จัดกลุ่มไว้ในข้อที่สองมีคำใดบ้างที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้นักเรียนก็เปิดกลับไปดูหน้าที่สิบสามเหมือนเดิมนะคะแล้วนำมาเติมให้ตรงกับกลุ่ม ของมันนะคะจากนั้นด้านล่างนะคะด้านล่างคำในแต่ละกลุ่มมีพยัญชนะใดเป็นตัวสะกดและเรียกกลุ่มที่มีตัวสะกดดังกล่าวว่าอะไรนะคะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้จะต้องเป็นกลุ่ม ที่มีตัวสะกด หลายตัวนะคะเมื่อกี้มีตัวเดียวใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นมีตัวสะกดหลายตัว จากนั้นแยกออกไป อ่ามีอะไรบ้างล่ะ อ่าอย่างอันเนี้ยนกใช่ไหมนกอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กกอ่านักเรียนก็เขียนไปแม่กก มีตัวสะกด มีตัวอะไรบ้าง นะคะแม่กด มีตัวสะกดตัวอะไรบ้าง นะคะแม่กล แม่กก มีตัวสะกดอะไรบ้างมีหลายตัวฉะนั้นเรียนต้อง นำมาเขียนนะคะ ให้นักเรียนดูเพิ่มเติมในหนังสือภาษาพาทีนะคะในเรื่องของมาตราตัวสะกดในหน้าที่ สี่สิบเก้า และหน้า ห้าสิบ ได้เลยนะคะที่ครูแจกไปให้หนังสือภาษาพาทีนะคะในหน้าที่ สี่สิบเก้า และหน้า ห้าสิบ นะคะ ต่อไปหน้าที่ สิบเก้า นะคะความรู้แม่นยำมันทำแบบฝึกหัด นะคะให้เรียนเขียนคำสองพยางค์ ตามมาตราตัวสะกดที่กำหนดให้มาตราละ สองคำสองพยางค์หมายถึงการที่เราเปล่งเสียงสองครั้ง นะคะเช่นตัวอย่างปรากฏ นะคะสองพยางค์แม่มด สองพยางค์ นะคะ คำว่าพยางค์ก็คือการที่เราเปล่งเสียงแต่ละครั้งออกไปนั่นเอง นะคะต่อไปข้อที่สองข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกซึ่งเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดต่างๆแล้วอธิบายความหมายของคำอ่าตอนนี้นักเรียนต้องพร้อมนะคะ หยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนตามคำที่ครูจะบอกต่อไปนี้ นะคะ พร้อมแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนคำว่า บริการ บริการ ข้อที่สองคำว่า ประมาท ประมาท คำที่สามคำว่า อัจฉริยะ อัจฉริยะ คำที่สี่ คำว่า กระฉับกระเฉงกระฉับกระเฉง ห้าคำว่า ทนุถนอม ทนุถนอม ค่ะที่เหลือนักเรียนต้องไปหาความหมายมานะคะ ต่อไป หน้าที่ยี่สิบ นะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนใช้วิธีใดตรวจสอบจึงทราบว่าคำแต่ละคำอยู่ในมาตราใด นักเรียนสังเกตจากตรงไหน นะคะข้อที่สอง ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิด นะคะในเรื่องของมาตราตัวสะกด นะคะ ตรงกลางเป็นหัวข้อใหญ่นะคะมาตราตัวสะกด มีทั้งหมดแปดแม่ด้วยกันมีแม่อะไรบ้าง นะคะ อ่า จากนั้นข้างล่างให้เรียนเขียนอธิบายมานะคะมาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดแม่แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือมาตราตัวสะกดที่สะกดตรงตามมาตรามีแม่อะไรบ้างไม่ตรงตามมาตรามีอะไรบ้างนะคะเรียนเขียนมานะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดในเรื่องของมาตราตัวสะกด มีทั้งหมด สิบข้อเหมือนเดิมนะคะสิบข้อเหมือนเดิมเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าคุณครูก็จะมาเฉลยเหมือนเดิม นะคะ ฉะนั้นให้นักเรียนทำหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นะคะครูเก็บคะแนนตรงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า นะคะกับคุณครูสุภัสสรชัยหัวเจริญในรายวิชาภาษาไทย นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ